<laughs> ดูลูกดองยิงหัวธรรมดาที่ไหน
เฮ้ยสี่ตัวสี่ตัวที่เป็นช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วเร็วเร็ว
พูดอยู่ไหนวะ
ที่เป็นเลยสี่ตัวสี่ตัว
เบอร์สามโอเคกำลังไปกำลังไป มาเบอร์หนึ่งดีพี่ดีพี่ดีขึ้นพี่ดีขึ้น
มา ไปเลยไปเลย
ได้ไปได้
แงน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 
อ้าวเป็นคนยิงหัวหมดแล้วน่ะ
ยัง
หมดยังพี่
เหลืออีกสองอีกสามอีกสาม
โอเคไอ้นู่นนู่นตัวไกลจอร์ด
มาไกลจะบาดมาไกลจะบาดมันอยู่กันนอกไปโก้มันอยู่กันนอกออกไปเจอขวา
แดงแป๊ด
สวย จอร์ดจอร์ดให้อาหารคิงคองตอนไหนอะจอร์ด
เขาหากินเองนะครับ
อ๋อกินเองได้โอเค
ต้องไม่เกี่ยวนะครับ
เฮ้ยผมไม่เกี่ยวพี่
เอาจอดแล้วต้นกล้วยแถวบ้านนี่ไปไหนหมดอ่ะ เออมันอยู่เทิงจอมันอยู่เทิง มันอยู่เทิง
อยู่เทิง
ใช่
อ๋อเห็นแล้ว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 
หน้าผมพี่
มันอยู่เทิงมันอยู่เทิง
พี่มาลงมาแล้ว
มันจะวิ่ง
โอเคพี่เอามันเลยพี่พันยาก่อน
มันอยู่เทิง
เจอ น็อกน็อกน็อก
สวยพี่
หมดไหมหมดไหมหมดไหม
ไม่สองตัวเองจอดหอดูดาวมีใช่ป่ะน้อง
โอ้ดาวเพียบเลยไปยิงกันไปเลยครับถ้าจะเอาคิวโอ้ยมายิง
อยู่ข้างหลัง
โอ้ไม่ดาวได้ไงกันไม่เดียวแล้วจะไปสลับปืนโอ้โห
ล้ม
อยู่ด้านบนครับพี่ยิมเจ็บมากเจ็บมากครับบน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 เลย
มันโดดลงมาแล้วพี่ อุ้ยมันไม่ตาย ขาดนัดเดียวจอร์ด
เด้เด้
มันวางกับดักระเบิด ชุบได้พี่แดงแป๊ดชุบผมก่อนเดี๋ยวผมตาย
เฮ้ย
เสียบแม่งดีจัดเลยอะ
ใครมาอีกวะ
โทรศัพท์ยังสั่นอยู่อะแสดงว่ามีตัวอยู่
ว่าไงแล้วไง
บอกจอร์ดเปิดเสียงลิงก์หน่อย
เอ้าอยู่ไหนวะอันนี้อยู่ในข้างในนะตู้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 
ได้
สวยพี่
แล้วพี่เอ็มเขาไม่เปิดไมค์คุยกับใครเลยวะนะ
เอ้ากูเปิดไมค์อยู่ครับน้อง
จริง
ผิดไหม
กูลืมเปิดเฉยเลยแม่ง
ปิดอยู่
จริง
หัวดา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 ว
เราไหนไม่เห็นมีเสียงอะไรเลย
แล้วมีคนโดดพี่มีคนโดด
เฮ้ยมี
ไว้
แม่งเด
คนโดดหนี
มีคนตอนนี้มีคนตอีนนี้ตามตามตาม
๋ยวผมต้องไปเอามันเดี๋ยวผมต้องไป
ไอ้บ้า
ตาม
เอามัน
มาโดนไหนมาโดนไหน
ตาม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 
มันโดดไปแล้วมันโดดไปแล้ว
อยู่ไหนพี่
จอร์ดตามมาชุบผมด้วยครับผมตาย
ไปละ
ผมมาพี่ดีมาช่วยละ
โอเคฮะ
พี่ดีมาละ
มาดิมาดิต้องโดน
มันลงตู้มันลงตู้
เตรียมขึ้นแล้วรางวัล
แตกเลยแตกเลย
หมดขา
เลย เมฆขลา
ไปพี่พี่ดี
มีตัวอีก
ตรงไหนตรงไหน
อยู่แถวตรงกลางเลย
ซ้าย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 ยิงซ้ายยิง
ลุยดิน้อง
อุ้ยเดี๋ยวกับตาย
ลุยลุยเกือบที่เป้งเท่งเข่งทึง
ซ้ายที่อื่นนะที่เต็มที่เลย
วิ่งมาวิ่งมาอย่างนี้ก็หงายนะ
ดาว
วิ่งมาอย่างนี้ก็หงายนะ
โอ้โหแดงแป๊ดไม่ทัน
วิ่งมาอย่างนี้ก็หงายนะโอ้เกือบหงายแล้วเมื่อกี้พ่อคิงคองปิดไมค์เหรอครับใช่ครับ
พ่อยังปิดไมค์เราโดนส้นตีนยิงของบ้านเหรอครับน้อง
ไม่ตอนที่มีเสียงลิงอ่ะคนดูเขาว่าจอร์จเปิดอ่ะจริงๆจอร์จไม่ได้เปิดใช่มันเป็นเสียงไมค์หลุดมาจากพี่เอ็ม
อ้าวเหรอ
จะดูส้นตีนไหมล่ะครับ โอ้ยอะไรวะไม่โดนหัวเฉยเลยตรงๆขนาดนี้
น็อกน็อกน็อก
โอ้โหแม่งเอ้ยมันจะตั้งไอ้วอลทำส้นตีนอะไรก็ไม่รู้
น็อกน็อกน็อก เพียมชิดบ้านตัวหนึ่งชิดบ้านตัวหนึ่งชิดบ้านกระโดดไปป่าซ้าย
ได้อยู่ได้อยู่ ไม่เห็นมีเลย
อุ้ย
โอ้โห
หัวแตกล็อกหัวเนี่ยเมื่อกี้ เฮ้ย
โดนหลอกกันนะโดนหลอกกันนะมาดีมาดีมาดี มึงไม่ได้จะไปเหรอมึงก็ตายกันไปข้างมึงตีมาดิ
น็อก
มาเด็ก
ด้วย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 ครับ
โอ้ อยู่ไกลอ่ะ
พี่
มึงอยู่
ด้วย
มีแม็กเทพเหลือปะ
ไหน
ด้วยหลายตัวเลย
นี่ขับรถไปพี่แดงแป๊ด
ไม่มีเลย
ครับสองทีเลยครับช่วยด้วย
ขึ้นรถพี่ขึ้นรถพี่
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มาแล้ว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 ไปแล้วไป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 
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไป ยิงของกำลังไปช่วยรอก่อนจอร์ด
คิงคองน้อยกำลังไปคิงคองน้อยกำลังไปรอแป๊บ
กิงคอง พ่อพวกมึงไปกิงคองเหรอครับกูถามดิ
เอาก็เขาบอกอยู่พวกผมเป็นลูกคิงคองไงพี่3 คนก็พี่คือคิงคองไง
มันจะโดนจอมันจะโดนจริงเลยจอ ช่วยด้ว
ผมมาแล้วจอร์ดผมมาแล้วจอร์ด
ยช่วยด้วยไม่ได้ไม่ได้ไปแล้วมันเยอะเลยเมื่อกี้มันยิงกันเยอะมาก
อยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
ไหนตัวมันไหนตัวมัน
โอเคเอาไปบนบ้านเอาไปเลยเอาไปเลยเมื่อกี้
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยพี่
เอาระเบิดอ้าวมีครับมีเยอะเลยรอบบ้านเพียบเลยครับมันลุ
สวยพี่
โอ้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยอ๋อเฮ้ย
มจอ
ตรงกลางอ่ะพี่มีตัว
หน้าผมเนี่ย
ดาวพี่ดาว
โอ้มัน
โคตรเจ็บอ่ะ ดาว ถ้าไม่ใช่คนยิงด้วยว่ะ <laughs> ตาลาย
จอยพี่อยากได้แม็กเทพอ่ะน้องมีเปล่าเอ้ยเอารถมาโอ้ดูทั่วดูทั่ว
นี่รถจอดอยู่นี่ครับน้องคนละคันหรือเปล่า
โอ้ดูทั่ว
จอร์ดโดนใครยิงอ่ะจอร์ด
โอ้ปืนผิดอีก เอาไอ้ควาย
โอ้ยโอ้ย
เอ้าเรียบร้อย
ทำอะไรกัน ตลาดทำอะไรกันตลาด
เอ้ยดูดิ โอ้ดูดิดูดิดูดิ
ไอ้
ไอพี่วงอยู่
กูยิงมันตายครับกูเอ็กแต่มันครับ
จริงพี่
อ้าวไอ้ควายเอ้ย
โอ้ดูดิไม่ยิงเลยเก็บของโอ้ดูดิดูดิดูดิจอดดูดิ
น้องเป็นคนยิงครับฮัลโหล
นี่แม็กเทพมาใครเอาแม็กเทพไปขอแม็กเทพใครเอาแม็กเทพไป
มันไม่ใช่ไปไม่ใช่กูครับ
<laughs> ไม่ใช่ผมละหนึ่ง
ไอ้จอร์ดเงียบเลยนะมึงอ่ะ
มา
<laughs>
ก็ไม่ได้เอามา
<laughs>
จะเปล่านะพี่โก้ก็รู้ว่าใครเอาไปอ่ะ
ยังจำได้ไหมเนาะ1 ปีละมั้งไม่ได้มาดู พี่เอ็มจำได้ไหม1 ปีพี่เอ็ม
ได้ถ้ามา1 ปีมาทุกวันอ่ะได้อยู่แต่ถ้าหายไปเลยก็เรียบร้อย
<laughs> ดูลูกดองยิงหัวธรรมดาที่ไหน
เฮ้ยสี่ตัวสี่ตัวที่เป็นช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วเร็วเร็ว
พูดอยู่ไหนวะ
ที่เป็นเลยสี่ตัวสี่ตัว
เบอร์สามโอเคกำลังไปกำลังไป มาเบอร์หนึ่งดีพี่ดีพี่ดีขึ้นพี่ดีขึ้น
มา ไปเลยไปเลย
ไปได้ไปได้
แงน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 
พี่โก้ยิงหัวไปแล้วน่ะ
ยัง
หมดยังพี่
เหลืออีกสองอีกสามอีกสาม
โอเคไอ้นู่นนู่นตัวไกลจอร์ด
เราไปไกลดีกว่าเราไปไกลดีกว่า
เนี่ยแหละตัวเนี้ยแหละ
ตัวไกลน็อกเอาตัวไกลน็อกเอาจอดหลัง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 จะเดินเข้าโกดังนี่
พี่ดีมสวยอัดมันเลยพี่ดีมอัดมัน
เอ้ยมีคนยิงหิน
เราไปเอากระดัง
มีดาวดาว
มาอยู่กันนอกพี่โก้มาอยู่กันนอกออกไปเจอขวา
แดงแป๊ด
สว
แตก
หลังเอาหลังอยู่ไหนวะ
F14 นี่มันเถื่อนจริง
กูยังไม่ได้ยิงเลยไอ้บ้าเอ้ย
เต็มเลยพี่หน้าผมเต็มเลย4ตัวเลยพี่
ไปจอดไปตู้จอดไปตู้ม่วงมันอยู่ตรงตู้ม่วงเอาตู้ม่วงก่อนเราให้เราถมตู้ม่วงก่อน
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูไม่ตั้งไอ้วอลล่ะ
ดูผมได้นะพี่แม่งจะซับอย่างเดียวเลยว่ะเฮ้ย
จอดขับรถมาชูพี่ได้ป่ะจอดพี่อยู่หลังต้นไม้
ได้ครับ
เร็วโอ้โหไม่รอดไม่ทันเนี่ยพี่ทันอยู่มั้ง
ทันไหม
โอ้โอ้พี่ไม่ฆ่าเดี๋ยวผมไม่ได้ฆ่าเนี่ย คนที่พิงโอ้โหพี่เอ็ม
แค่ดอกทับแม่งตายเฉย
พี่เอ็ม
อะไรอ่ะ
น้องเขาบอกไม่มา1 ปีไม่ได้มาดูเกือบ1 ปีแล้วเขาบอกชื่อเล่นผมชื่อเล่นผมว่าคุ้นอยู่แล้วเขาถามว่าคนที่เรียกป้าบ่อยๆเอาคุณไหมคือ1 ปีเนี่ยเราเจอคนกี่คนนะพี่เราก็ไม่อยากโกหกอ่ะว่าเราแบบจำได้อ่ะ
ไอ้ควายนี่สแนปอย่างเดียวเลยนะมึงนะทำทรงตึงเหรอ
พี่หัวมันดี
เอากระทักตีหัวแม่งดิ
เม็ดเดียว
นี่ไงเม็ดเดียวเลย
ไม่พี่เอ็มก็คือจะมีคนอีกแบบก็คือแบบถ้าสมมติเราจำไม่ได้ปุ๊บเขาก็งอนเราไม่ดูเราละอย่างเงี้ย อันนี้เราก็แบบพูดตรงๆอ่ะตั้ง1 ปีอะพี่เรา stream เราต้องเจอกี่คนอะ
มีส่วนเลยฮะ
ช่างหัวมันอ่ะจบ
ไม่อันนี้พี่บอกไงพี่ไม่อยากแบบโกหกไงพี่ไม่ได้แบบโกหกจำได้ คือพี่จำไม่ได้พี่ก็บอกจำไม่ได้ถ้าเราอยากให้พี่จำได้เราก็ต้องกลับมาดูพี่บ่อยๆมาเม้นคุยกับพี่แบบประจำอย่างเงี้ย
I wonder if you know how they live in Tokyo. You see me and you me and you know you have to go fast and in.